อ่ะเพื่อนๆคะมาพบกันอีกรอบหนึ่งนะคะเมื่อกี้สัญญาณมันหลุดไปนะ
กำลัง กำลังลงเฟซบุ๊กมาแล้วอ่ะ
สวัสดีเพื่อนๆบ้านฟ้า สวัสดีเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็ไลฟ์สดหลายช่องทางนะคะ ก็เมื่อสักครู่นี้เราตัดไลฟ์สดไปก่อนนะ เพราะว่าสัญญาณภาพสัญญาณเสียงไม่ค่อยชัด ก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะ ก่อนที่จะเลิกงานแยกย้ายกลับบ้านทางตัวบูมด้วยตัวเพื่อนๆด้วยอ่ะใครเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ อยากดูคันไหนบอกได้นะ ก็ตอนนี้บูมเช่นเคยนะคะ เราจะพบกันในทุกๆเย็นวันพฤหัสเพราะว่ารถทุกคันเป็นรถที่จะเข้าในวันพรุ่งนี้นะคะ ก็เริ่มตั้งแต่สิบโมงเป็นต้นไปค่ะ มาหรือยังคะ เกี่ยวบ้านฟ้าบ้านดำ บ้านแป๊บหนึ่งอ่ะสวัสดีเพื่อนๆบ้านฟ้านะ ก็กดติดตามเพจให้ด้วยนะคะ จะได้รับข่าวสารนะ เพราะว่าตอนนี้เรามีทั้งโปรโมชั่น มีทั้งส่วนลด นู่นนี่นั่นมากมาย ไม่ว่าจะเป็นรอบประมูลที่เพิ่มขึ้นมาด้วย เราก็จะมีแชร์ไว้ในโซเชียลมีเดียนะคะ มากมายหลายช่องทางเลยนะ ก็เพื่อนๆก็สามารถไปกดติดตามแล้วก็ไปดูข่าวสารได้นะคะ แล้วก็ถ้าตรงไหนสนใจหรือว่าสอบถามเพิ่มเติมก็สามารถพิมพ์เข้ามาได้ค่ะ เดี๋ยวจะตอบทุกคำถามนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ
มาแล้วหกคน
สวัสดีค่ะ บ้านฟ้า
สนใจรถอันไหนรถ
สนใจรถอะไรไหมคะ
หรือรถมอเตอร์ไซค์
เออ แล้ววันพรุ่งนี้เรานอกจากรถมอเตอร์ไซค์เรามีรถยนต์ด้วยนะคะ รถยนต์จากสถาบันการเงิน เอ่อ หลักๆก็จะเป็น เค เค พี ค่ะ ก็มีรถยนต์หลายประเภทนะในวันพรุ่งนี้ แต่ว่ารถยนต์เราจะเริ่ม สิบเอ็ดโมง รถมอเตอร์ไซค์เราจะเริ่ม สิบโมงนะจ๊ะ วันพรุ่งนี้ก็มาเจอกันได้ค่ะ สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วกดหัวใจนะ แล้วก็กดติดตามเพจให้เราด้วยถ้าเพื่อนๆคนไหนอยู่บนหน้าจอแล้วก็สอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ก็ตอนนี้เราก็มีทั้งรอบประมูลที่เพิ่มขึ้นมาในต่างจังหวัด แล้วก็จะมีทั้งแคมเปญโปรโมชั่นดีๆที่มาฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็มาติดตามข่าวสารได้นะคะ บนช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็นบ้านฟ้าบ้านเขียวหรือว่าบ้านดำก็ด้วยเช่นกัน
โอเคไปเราพาเดิน
ไปค่ะ
บ้านจำมาแล้ว
บ้านดำมาแล้วขอเข้าบ้านดำก่อนนะ สวัสดีเพื่อนๆขอเข้ามาอีกแป๊บนึงก่อนได้ไหม เพราะว่าเมื่อกี้มันหลุดแล้วก็เลยเด้งออกไป นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะ รถมอเตอร์ไซค์มือสอง และอย่างที่บูมบอกไปก็คือเรามีรถยนต์ด้วยนะ รถยนต์ มาอยู่ด้วยกันก่อนอย่าเพิ่งไปไหน เข้ามาก่อนเข้ามาก่อนเมื่อกี้หลุดไปขออภัยจริงๆค่ะเมื่อกี้หลุดไปนะ ก็มาเริ่มกันใหม่นะคะ ก็อยู่ด้วยกันจน
คุณเล็กศรีพยาถามว่าที่ไหน
ตอนนี้เราอยู่ที่มอโต้ ออคชั่นสำนักงานใหญ่ลืมชื่อบริษัทตัวเองละ ตอนนี้เราอยู่ที่มอโต้ออคชั่นสำนักงานใหญ่นะสำนักงานใหญ่เราตั้งอยู่ที่ไหน ตั้งอยู่ที่ถนนสุขาภิบาลสองโซนประเวศนั่นเองค่ะกทมนะคะ สวัสดีค่ะ คุณทำตามใจคุณอาเจ คุณแฟมิลี่นิดา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณสิริพร ตอนนี้ก็คืออยู่กับบูมนะคะ ที่มอเตอร์ออคชั่นนะ ก็จะเป็นรถมอเตอร์ไซค์มือสองที่จะเข้าร่วมในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะคุณอา สวัสดีค่ะ คุณอาเจ คุณอรวรรณจันยา สวัสดีค่ะ พี่เอ็ม รถพี่ปะเนี่ย เดิมเดิมเนี่ย
เอ็มเดิมเดิม
เออ ใช่ปะ เดิมเดิมด้วย ประชาชื่น สวัสดีค่ะ คุณสมศักดิ์คุณสมศักดิ์ค่ะ ตอนนี้บุมอยู่ที่มอเตอร์ออคชั่นสำนักงานใหญ่เสียงไม่ดี คุณสมศักดิ์บอก สวัสดีค่ะ นายปู สวัสดีค่ะ คุณลมเสียงมาแล้วค่ะ ฝนฝนก็มาแล้วเหมือนกัน
นี่ไง X Max ใครถาม
X Max มี สวัสดีค่ะ คุณพีพีเนี่ยเห็นไหม กูบอกอะไรอย่ากินเยอะ อ่ะ Family สวัสดีค่ะ
ขายสดหรือเปล่าครับ
สดจ้า ขายสดแต่แต่จะบอกว่ามีตั้งแต่ราคาหลักพันไปหลักหมื่นหลักหมื่นไปหลักหลายหมื่นนะ แล้วแต่รถแล้วแต่ปีแล้วแต่รุ่น มาดูคันนี้อยู่กับ N Max X Max เออ X Max คันนี้นะมาพอสีเทาอ่อนนะ สีน้ำเงินแบบนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณมิน ผู้หญิงชอบคนเลว สวัสดีค่ะ สองห้าหนึ่งเก้า คุณตังเมล และคุณมีละ โพอะไรสักอย่างหนึ่งตาลิฟสวัสดีค่ะ เออ เนาะผู้หญิงชอบคนเลว อ่ะตอนนี้เราอยู่กับ X Max นะ X Max คันนี้ลำดับที่เท่าไหร่นะคะ ไม่แน่ใจแป๊บนึงดูรายการก่อน อ่ะแล้วก็มี พี ซี เอ็กซ์ ด้วย พี ซี เอ็กซ์ สีสีฟ้าคันนี้ บุมเห็นว่ามีหลายคันอยู่นะ
อยู่ใกล้เหรอ
ต้องอยู่ใกล้ๆกันใช่ไหม พี ซี เอ็กซ์ สีฟ้าเงี้ยบุมเห็นมีหลายคันอยู่นะ ถ้าพรุ่งนี้นะ สายวัยรุ่น อ่า สายซิ่ง สายแต่ง สายอะไรก็ได้ อยากได้ พี ซี เอ็กซ์ มาเอาที่เรา Moto Auction สวัสดีค่ะคุณยูเซอร์ สวัสดีค่ะคุณ เค เอ็น เอ็น ค่ะ คุณออนไลน์ช็อปจ๋า สวัสดีค่ะ ชิคซูก้าค่ะ แล้วก็คุณแบงค์ ที เอ็ม เอส คุณกวางค่ะ สวัสดีค่ะ อยากดูคันไหนไหมเดี๋ยวพาไปดู ตอนนี้คุณมีมดก็เข้ามาแล้ว คุณสมอนฝนทุ่งเฟือนะ คุณพิมพลอย คุณซาลาเปาอ่ะชื่อน่ากินขาวๆ มาน้ำจิ้มไก่ตามแม่ปนอนปนอนนะไม่ใช่ปนอม เออ
ตื่นยัง
ตื่นยัง ตื่นกี่โมง อ่ะคุณบุ๋มบีมอยากดูคันไหนไหมตอนนี้บูมอยู่ที่ลานมอเตอร์ออคชั่นกับรถมอเตอร์ไซค์มือสองสามร้อยกว่าคันที่จะเริ่มในวันพรุ่งนี้เวลาสิบนาฬิกาเป็นต้นไป
เราเดินไปดูไหม
ไปค่ะ เดินไปได้เลย
ที่เดินมา
อ่ะได้เดี๋ยวเดินตามหลังไป คือตอนนี้เสียงมันจะช็อตเราต้องเดินไปกับตัวกล้องนะคะก็
เอ ดี วี มีไหม เอ ดี วี ไม่มีเลย
ไม่มีค่ะ ดูเว็บงบไม่เกินสองหมื่นอุ้ยมันงบไม่เกินสองหมื่นมีค่ะ มีร้อยสี่บาทแต่ก็จะเป็นที่ นี่ค่ะ
ตอนคันแรกอะไม่ไม่แค่เท่าไหร่
ไม่หกพันเออประมาณประมาณไม่เกินหมื่นอะมีคลิกคลิกลำดับอยู่แรกๆเลยราคาเปิดอยู่ราคาเริ่มต้นอยู่สี่หมื่นไม่ไม่เกินหมื่นประมาณหกสี่พันหรือหกพันประมาณนี้แหละค่ะ เอ ดี วี มีไหม
เขาบอกคุณอสรถามว่ารถยนต์มีวันไหนบ้าง
รถยนต์มีจันทร์พุธศุกร์ค่ะ รถยนต์มีจันทร์พุธศุกร์แล้วก็ อ่าจีออโน่ล็อตนี้จีล็อตนี้ไม่มีจีออโน่ค่ะ คุณสมพร แล้วก็ X Max ถูกที่สุดเท่าไหร่ โอ้โห
มีคำถามที่ตอบ
บุมจะเป็นคำถามที่เราต้องเข้าออฟฟิศไปดูรายการให้ แล้วก็ดูว่าคันไหนถูกสุด X Max วันพรุ่งนี้เรามามาที่นี่ดีไหมคะ เดี๋ยวจะพาไปดู อ่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณชาสวัสดีค่ะ คุณเอ็นเจจ้าสวัสดีทุกคนเพื่อนๆค่ะ คุณพิทักษ์ มาดูรถมอเตอร์ไซค์ไหม คุณซัสเซสคุณแกรม อ่ะ เข้ามากันเยอะๆ กดไลค์กดหัวใจให้ด้วยเนอะจะได้มีแรงเดิน คุณบางอ้วนคุณพรพร
มีใครอยากดูรถรถยนต์บ้างบ้างไหม
อ่ะ
พาไปดูรถยนต์บ้าง
ใกล้เวลาที่พวกเราจะเป็นไทยแล้ว ก่อนที่จะเป็นไทยจะพาเพื่อนๆไปดูรถยนต์ วันพรุ่งนี้รถยนต์นะ เราเริ่ม สิบเอ็ด โมงเป็นต้นไปนะคะ มีมากมายหลายประเภทไม่ว่าจะเป็นเก๋งกระบะ เอส ยู วี พี พี ยู พี อ่ะใช่ไหมอ่ะใช่ ไปดูได้ ร้านอยู่แถวไหน คุณอุ้มสวัสดีค่ะ ของบุมอยู่แถวถนนสุขาภิบาลสองโซนป่าเวศ ติดกับโรงพยาบาลสิรินธรจ้า คุณหญิงแปดแปดสวัสดีเนอะพี่เอช้อปปิ้ง อะไรนะ คลิก สี่หมื่น ราคา คลิกหนึ่งหกศูนย์อยู่ที่สี่หมื่น คุณเต้าสวัสดี user ตอนเนี้ยพวกเราจะเป็นไทยแล้ว ก่อนที่จะไปเป็นไทย เดี๋ยวจะพาไปดูรถยนต์ก่อน มีลูกค้ารถยนต์อยู่ในนี้ไหมคะ ขอเสียงหน่อย อ่ะสวัสดีค่ะ คุณ ดี อี ซี นะอ่ะตอนนี้มาดูนี่ มิว เอ็ก มิว เอ็ก มิว เอ็ก หน้าหล่ออย่าบอกใคร เออ สีขาวด้วย เข้าวันพรุ่งนี้ รถยนต์เริ่ม สิบเอ็ด โมงเนอะวันพรุ่งนี้ ปกติเราจะเริ่ม สิบ โมงนะ แต่ว่าอ่าถ้าเป็นวันศุกร์อ่ะ เราจะเริ่ม สิบเอ็ด โมง เพราะอะไร เพราะว่ามันคือศุกร์หรรษานั่นเอง เราให้เพื่อนๆตื่นสายได้วันหนึ่ง มาเจอกันได้นะ วันพรุ่งนี้อะตอนนี้เราอยู่กับ มิว เอ็ก หล่อเหลานะคะ อันนี้ก็เป็นรถมือสอง เป็นรถที่ถูกใช้งานมาแล้ว สภาพก็มือสอง แต่บางคันสภาพดีมาก เพราะว่าเจ้าของเดิมเขาใช้งานแบบทะนุถนอมมาก ปูพรมมาให้ด้วย เบาะดำขีดแดง เรียบหรู สวย เท่ ดุดัน ทุกอย่างเลย คันนี้
ผู้ครอบครองลำดับที่หนึ่ง
ผู้ครอบครองลำดับที่หนึ่ง มิว เอ็ก คันนี้รถมือเดียวจ้า ผู้ครอบครองลำดับที่หนึ่งถือว่าสภาพเขาไม่โทรมนะ คือถูกใช้งานมาแบบว่าไม่ได้สมบุกสมบันมากเท่าไหร่สำหรับ มิว เอ็ก คันนี้ สวัสดีเพื่อนๆสวัสดีคุณฝนเองคุณฝนเองเนี่ยตอนนี้ฝนจะมาแล้วตอนนี้ อ่ะคุณอิทธิวัฒน์คะคุณธิดาพรหมูหวานชื่อน่ากินหิวอีกแล้วอ่ะคุณอิงสวัสดีค่ะคุณวานอ่ะคุณหนุ่มค่ะที่แปลว่าใจบางอ่ะคุณอาบอยท่าเรือวัยรุ่นหยุดยาเนอะอ่ะนี่ทะเบียนยุทธยาด้วย ดีแม็ก วัยรุ่นยุทธยาเอาทะเบียนรถยุทธยาไปไหมกับ ดีแม็ก สี่ประตู Highlander สี่ เป็น แต่ว่าไม่เคยเข้าร่วมกับ ในรูปแบบ auction นะคะก็ลองมาดูกันได้นะบางคนดูไม่เป็นเราก็จะบอกได้นะคะว่าแบบว่าเออคันไหนนะ เสียงหายอีกแล้ว
บาบาบาเดิน
อยากรู้คันไหนที่แบบว่าเป็นมือเดียวเป็นอะไรอย่างเงี้ยคือเรามีเฮ้ยเดี๋ยววนไปเอาโทรศัพท์ก่อน
อ๋อ ออกได้ไหมเนี่ย
ออกได้ อ่ะนี่ก็เป็นรถยนต์นะรถยนต์ก็ไม่ได้น้อยหน้ามอไซค์เลยนะคะ อ่า
มีรถยนต์ที่เราทั้งหมด
ทำไมเวลาไลฟ์สดเรารู้สึกว่ามันเร็วมากเลยนะเพื่อนๆใช่ไหม เพื่อนๆที่เคยไลฟ์สดจะรู้ว่าเวลามันเร็วมากแป๊บๆหันมาห้าโมงแป๊บๆจะห้าครึ่งแป๊บๆจะกลับบ้าน นี่อันนี้รถมอไซค์อันนี้รถยนต์เราก็มีอยากได้รถซากขับไม่ได้อะไรเราก็มีให้มาครบจบที่นี่มอโต้สำนักงานใหญ่ประเวศอ่อนนุช search Google Map มาเลยมาเจอพวกเราได้ไม่เคยเข้าร่วมรูปแบบนี้มาเดี๋ยวเราแนะนำให้ อันนี้ก็จะเป็นรถยนต์นะคะรถยนต์พวกนี้นะจะบอกว่ามีรถมือเดียวด้วยนะแล้วเราคันไหนมือเดียวเราก็บอกด้วยว่าเป็นผู้ครอบครองลำดับที่หนึ่งเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเลยว่าแบบเฮ้ยพี่อยากได้แต่กลัวหลายมือไม่ต้องตรงนี้เราเคลียร์ปัญหาให้รถมือเดียวเราก็บอกคันไหนไม่ใช่มือเดียวเราก็จะไม่มีแจ้งก็ถ้าใครรับสภาพได้ก็เอาไปนะบางคันไม่ใช่มือเดียวสภาพดีก็มีเยอะแยะนะคะเพราะฉะนั้นอยู่ที่วัตถุประสงค์การใช้งานนะรูปแบบนะที่จะเอาไปใช้งานนั่นเองตอนนี้เราอยู่กับ Fortune ค่ะเครื่อง สามจุดศูนย์ ดี โฟร์ ดี นะคะเป็นในส่วนของรถยนต์วันพรุ่งนี้เริ่ม สิบเอ็ดโมงนะคะใครยังไม่ได้เป็นสมาชิกก็ทักรายละเอียดมาได้บ้านเขียวดีกว่าเราจะมีแอดมินคอยตอบนะหรือจะเป็นบ้านดำก็มีเช่นกันนะคะคันนี้อยู่กับ Fortune พรุ่งนี้จะเข้าในลำดับหนึ่งศูนย์สี่สาม สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณเบลคุณธิดาพรหมูหวานเมื่อกี้หลุดไปใช่ไหมคันนี้ราคาเปิดไม่แน่ใจเลย Fortune แต่ว่าราคาจับต้องได้ค่ะราคาไม่แรงค่ะ เรา ราคาก็จะตามสภาพอ่าเป็นรถเจ็ดที่นั่งราคาก็ สมเหตุสมผลค่ะก็มีสู้ราคาได้มีหลายหลายคันที่สู้สามารถสู้ได้ ประมูลวันจันทร์พุธศุกร์นะคะถ้าเป็นรถจักรยานยนต์ก็จะเป็นวันจันทร์พุธศุกร์เหมือนกันก็ดูปฏิทินการประมูลดูปฏิทินของเราได้นะสวัสดีค่ะคุณดีสวัสดีค่ะคุณจาจิละนันอ่ะคันนี้รถเก๋งลากมืนอ่ะเขาล็อกไว้เพื่อความปลอดภัย รถเก๋งหลักหมื่นเราก็มีนะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะคุณเอม เออ เออ อ่ะยาริสค่ะ ยาริสรถเล็กประหยัดน้ำมัน คุณนิกสวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกัน คันนี้ไม่เท่าไหร่ ต้องเดินตามไปเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเสียงหายเสียงสะดุดเสียงขาด ไม่เท่าไหร่คะ เขาน่าจะเก็บกุญแจไว้ อ่ะไม่เป็นไร พาดูภายในก่อน
เกรด F คืออะไรครับ
เรามี เกรด
F คือแฟร์ครับ
F
เกรด F ก็คือรถเกรดแฟร์นะครับ รถจะไม่มีการโดนชนถึงโครงสร้างหลักของรถนะครับ ลูกค้า ตัวนี้เราจะมีเกรดระบุบอกลูกค้าทักแชทมาได้เลยขอเกรดเดี๋ยวเราจะแจ้งไปของเราจะมีตั้งแต่ E G F แล้วก็ลงไปถ้าคือเกรดแย่ก็จะเป็น P นะครับ ลูกค้า
อ่าในเรื่องของเกรดนะคะ ก็สามารถศึกษาเพิ่มเติมได้บนหน้าเว็บไซต์นะ หรือว่าทักบ้านเขียวบ้านฟ้ามาได้นะคะ หรือจะเป็นบ้านดำก็ได้ เดี๋ยวเราส่งรายละเอียดให้นะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนจำไม่ได้ อ่า เอ็ม จี ก็มีเพื่อนๆ คุณสุภัตตาสวัสดีค่ะ คุณอาก้าค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ลานรถยนต์มือสองและรถจักรยานยนต์มือสองจ้า ซีวิกสีแดง แดงซีวิกแดงฮอนด้า สวัสดีคุณกมลวาน คุณไกลศรีสวัสดีค่ะ คุณหมูนุกนี้ คุณอนุก ใครมีเงินสดกำเงินมาลดไปหลักพันหลักหมื่นหลักแสนเราก็มีนะ แล้วแต่รุ่นแล้วแต่ปีแล้วแต่ตัวมอไซค์ซีซีมอไซค์ของแต่ละคันนะคะ คุณบูบูบี คุณกวาง สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ถามมาได้นะก่อนเราจะไปนะคะ เราให้เวลานับถอยหลัง อันนี้คือสีแดง แดงซีวิกที่จะเข้าร่วมพรุ่งนี้แล้วนี่กุญแจมี ถ้ากุญแจคันไหนมีสองดอกกุญแจรีโมทอะเราจะโน้ตไว้แบบนี้ อย่างคันนี้อ่ะกุญแจดอกเดียวก็รับได้เอาไป สวัสดีค่ะคุณโบอิง
มีใครสนใจข้างไหน
มีใครสนใจรถยนต์คันไหนอีกไหมตอนที่เราจะไปแล้ว
รถรถครอบครัวเราก็มีนะ
เป็นรถครอบครัวเราก็มีนะคะ กี่ที่นั่งคันนี้
หกหก
หกแต่อัดได้สูงสุดสิบที่นั่ง
หกดึงดึงดึง ดึง
ดึงอย่างเดียว โอเค อีกรอบนึง ไม่ได้ หรือว่ามันต้องแบบว่ากดสวิตช์กดอะไรก่อนวะ
ไม่ไม่รู้ไม่ไฟก็หมด
อาจจะ
โอ้ยหน่อย เวลไฟเวลไฟ
เวลไฟค่ะ
ลองขึ้นมานั่งดูหน่อยพิธีกร
ไปค่ะ
พิธีกรขึ้นมานั่งดูหน่อย
อ่ะครูเหรอ ครูเหรอ เนี่ยเห็นปะมึงได้ยินเสียงมากินมา นั่งได้สบายค่ะ ขาสั้นก็กระโดดขึ้นได้ สบายมาก
เลื่อนเบาะเลื่อนเบาะออโต้
เลื่อนเบาะไม่ได้ ไฟไฟไฟยังไฟยังไม่รันเลยค่ะ สวัสดีคุณภาพตะวันอุ้ยร้อนเนอะเพราะว่าเขายังไม่ได้เปิดแอร์เพื่อนๆ อันนี้ภายในนะคะเวลไฟค่ะ สีดำเบาะมีที่เท้าด้วย
เมาส์บอกเมาส์
เบาะมิกกี้เมาส์ด้วย เออสวยเรียบหรูของแท้สวัสดีคุณ โอยะ สวัสดีครับสวัสดีครับพรุ่งนี้นะคะมาเริ่มเราได้นะคะถ้าเป็นรถยนต์มือสองนะคะรถที่ถูกใช้งานมาแล้วเราเริ่ม สิบเอ็ดโมงรถมอเตอร์ไซค์จักรยานยนต์มือสองเราเริ่ม สิบโมงเป็นต้นไปรายที่สำคัญนะรถมอเตอร์ไซค์เราเยอะมากๆมากแบบมากอย่างเงี้ยเลยค่ะมากที่สุดก็คือสามร้อยกว่าคันเลยนั่นเองนะคะมาเข้ามาดูรายละเอียดกันได้นะคะสวัสดีค่ะคุณณรงค์สวัสดีค่ะคุณป้า คุณกวาง จะไปแล้วนะคะ เพื่อนๆมีใครอยากดูคันไหนอีกไหมคุณรสชาติสวัสดีค่ะมีใครถามไหมไปคุยกันต่อได้ที่บ้านเขียวบ้านฟ้าบ้านดำทัก
ครอบครัวนั่นเอง
ทักแชทมาได้อันนี้ฟีดปะ เพื่อนๆมีฟีดด้วยนะพวกเนี้ย ประตูไฟฟ้าใช้ได้ปกติกับฟีดฟีดสีขาวเพื่อนๆคะคุณนานาคะสวัสดีค่ะเพื่อนๆรถยนต์เรามีฟีดด้วยนะพรุ่งนี้เริ่มสิบเอ็ดโมง เรามีทั้งออนไลน์และหน้าร้านแต่ถ้าเพื่อนๆไหนที่ยังไม่เคยมาร่วมกับเราแนะนำให้มาที่หน้าร้านก่อน
ใช่มาดูรถตัวจริง
มาดูรถจริงก่อนมาดูสภาพก่อน
แล้วดูว่าเราแบ่งเกรดแบบไหน
เออมาดูเกรดของเราด้วยเกรดแต่ละที่ไม่เหมือนกันเด้อเพื่อนๆจะเอาตรงนั้นมาใช้ตรงนี้ไม่ได้เด้อเพราะฉะนั้นดูศึกษาในเรื่องของเกรดด้วยนะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณเจโลเจยบอ่ะใช่ไหมคุณลักกี้จ้าสวัสดีค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะเพื่อนๆอยากดูคันไหนอีกไหมเดี๋ยวบุมพาไป
สนใจกระบะที่ถูกกว่าดีแม็กก็เนี่ยแนะนำในคันนี้
อ่ะเชฟโรเล็กเขาคือตำนานตำนานเลยอ่ะ
ใครที่มีงบน้อยกว่าดีแม็กนะ
งบน้อยกว่า ดีแม็ก มาเอาเชฟไป สองจุดห้า ดีเซล ตัว แซด เจ็ดสิบเอ็ด สี่ประตูสีขาว คันนี้ก็คืองบน้อยสำหรับงบน้อยอยากได้กระบะอยากได้สี่ประตูอยากได้บรรทุกของกลิ่นหอมด้วยอ่ะคันนี้ไม่เหม็น
ที่กินหอมมากแล้วเปิด
เออกลิ่นหอมนะได้กลิ่นได้กลิ่นกลิ่นมาถึงข้างหลังเลย ภายในดูสะอาดอ่ะภายในดูดีสะอาดสะอ้าน
งบสูงกว่านั้นนิดนึงก็จะเป็นดีแม็ก
หรือถ้ามีงบสูงพี่จะเอารถตลาดขนูก็เอาได้เลยค่ะ ดีแม็กซ์สี่ประตูไฮแลนเดอร์ค่ะสีขาวคันนี้สภาพก็เป็นรถมือสองนะเพื่อนๆแต่บางคันบุมจะบอกว่าก็ถูกใช้งานมาไม่ได้สมบุกสมบันเท่าไหร่เจ้าของเดิมเขาใช้งานดีแล้วก็มารับช่วงต่อไปใครมีงบมีเงินสดก็มาได้ไม่ต้องรู้ว่าหนูคือใครสวัสดีจ้า
ประมูลรถไม่เป็นมาสอบถามได้
สอบถามได
เราจะบอกเกรดบอก
้ ลูกค้าที่ไม่เคยเข้าร่วมกับร้านเราไม่เคยมาที่นี่มอตโต้นะคะก็สามารถสอบถามได้มาที่นี่มาเจอพวกเราค่ะชิมบูมเอ็มพี่ปาโอ้เยอะทีมการตลาดพี่ใหม่อย่างเงี้ยมาสอบถามได้เราพร้อมที่จะให้คำปรึกษานะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเข้าร่วมไม่ว่าจะเป็นเรื่องการวางเงินหรือการได้รถไปแล้วหรือโน่นนี่นั่นมาถามได้เรายินดีเปิดใจให้กับเพื่อนๆลูกค้าใหม่ทุกท่าน สวัสดีค่ะ คุณสิริพร ร้านของเราของเราจะเป็นเอ่อบริษัทค่ะ ก็จะอยู่แถวถนนอยู่แถวไม่ใช่สิ อยู่ถนนสุขาภิบาลสองแถวประเวศนะคะ search ใน Google Map ได้หรือถ้าให้เรียกง่ายๆเลยก็คือติดกับโรงพยาบาลสิรินธร
ของพรุ่งนี้สองพันเจ็ด
ของรอบวันพรุ่งนี้ของรอบที่จะเข้าร่วมวันพรุ่งนี้ประมาณสองอาทิตย์ค่ะ คุณเสี่ยเอ็มเสี่ยเอ็มจ๋าพรุ่งนี้เป็นรถ เค เค พี จ้ะก็เล่มจะอยู่ประมาณสองอาทิตย์ค่ะเสี่ยเอ็ม คันนี้ ว้าว ว้าวเลยเขามีไฟแบบนี้ด้วย เอาเลยเหรอ เอาอีกแล้วเหรอ เราจะลองทุกคันไม่ได้นะ วิเพื่อนๆ
มีไฟ ambient light ด้วย
เออเขาเรียกไฟอะไรไม่รู้
ก็คือส่องดาวได้เลย
ดูดาวได้ ข้างบน ซันรูฟมีไฟ เออคันนี้ได้อ่ะคันนี้ได้เลย ได้
คราวนี้เอาซื้อปุ๊บขับออกไปได้เลย
คันนี้ซื้อปุ๊บ
ไม่ต้องเก็บอะไรละ
ไม่ต้องเก็บเอ้ยมีกระกระจกร้าวกระจกร้าวหน่อยว่ะ
ไม่แสนเก้า
ไม่แสนเก้าแต่กระจกเขาร้าวหน่อยนะก็ไปเปลี่ยนกระจกใช่ไหมหรือว่าลอยน้ำแต่มองคันนี้เหมือนกระจกร้าว
อ๋อกระจกร้าว
เออกระจกร้าวนะคันนี้ คันนี้ก็คือไมล์แสนเก้ากระจกหน้าร้าวหน่อยก็ไปเปลี่ยนเอานะแล้วก็สภาพโดยรวมก็ ยังมีพลาสติกหุ้มไหมเนี่ยอยู่เลยที่บังแดดอ่ะ คือเลิศอ่ะจะบอกเลยคันเนี้ย
ยังหอมยังอยู่
สภาพใหม่กลิ่นยังใหม่กลิ่นแบบกลิ่นใหม่อ่ะกลิ่นเบาะกลิ่นอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆมัน feel แบบรถกลิ่นใหม่อ่ะเนาะไม่ได้ถูกใช้งานมาแบบสมบุกสมบันเท่าไหร่ก็ได้ไหม
ได้
ได้ไหมแล้วมีคนขับหน่อยเนาะ
เออ
หนังสือพิมพ์กับกาแฟเนาะเออซ้อมไว้ก่อนซ้อมไว้ก่อน อ่ะมีใครอยากดูคันไหนอีกไหมคะจะบอกว่าคันนี้ก็คือแบบสุดยอด ซ้อมไว้ก่อน นี่ถ้าเขาเปิดแอร์นี่คือไม่อยากลงแล้วนะที่รีบลงเร็วๆเพราะว่าร้อน อ่าคันนี้ไฮบริดค่ะ อะไรนะ
ไฟฟ้าใช้ได้ปกติ
ประตูไฟฟ้าใช้ได้ปกติรีโมทกุญแจหนึ่งดอกกระจกร้าวหน่อยไปเปลี่ยนเอา สวัสดีสวัสดีเพื่อนๆทุกคนสวัสดีค่ะจะไปแล้วนะมีใครอยากดูอะไรไหม ตอนนี้เรายังอยู่รถยนต์ สอบถามเพิ่มเติมไหมคะวางมัดจำกี่บาทคะมอไซค์อ่ะเดี๋ยวให้น้องชิมบอก
สำหรับมอเตอร์ไซค์นะครับลูกค้าวางมัดจำสองหมื่นนะลูกค้ามาโอนเงินหน้าร้านก็ได้สองหมื่นบาทแล้วก็ถ้าลูกค้าได้รถนะลูกค้าสามารถแจ้งให้เขาหักกับเงินมัดจำได้เลยหรือถ้าลูกค้าไม่ได้รถลูกค้าแจ้งเขาเขาจะโอนเงินคืนในวันถัดไปนะครับ
คำตอบอยากดูเรื่องกระบะบุญจะบอกว่ากระบะเยอะมาก เนี่ยกล้องอยู่คันนี้พอดีเลยคุณวันที่ค่ะขออนุญาตเรียกย่อนะ อันเนี้ยล็อกอีกแล้วเขาล็อกหลายคันอยู่เนาะเพราะว่าเขารู้ว่าเราจะมาเปิดเปิด อันนี้เป็น Revo Prerunner สี่ประตูค่ะเป็นสีเทาแบบนี้นะคันนี้คือสภาพเดิมๆเนี่ยเดิมแบบเดิมภูมิฐานอะเพื่อนๆกระบะเนาะแบบว่าปกติอะเวลาบูมนึกถึงรถกระบะเราจะรู้สึกว่าเอ้ยใช้งานมาหนักหรือเปล่าเอ้ยใช้งานมาเยอะไหมอะไรเงี้ยแต่จะบอกว่าคันที่แบบใช้งานมาน้อยก็มีเพื่อนๆอย่างคันนี้เป็นต้นที่เรากำลังไลฟ์สดอยู่ คุณตะวันสวัสดีค่ะ
แนะนำคันนี้นะ
อ่า ยักไหล่แล้วไปต่อสายวัยรุ่นเอาเลยเฮ้ยเราไม่ได้เรามัน
น้องอนิว
เออ สำหรับสายวัยรุ่นที่แบบ ผมไม่ต้องการเดิมครับ ผมไม่ต้องการภูมิฐาน ผมต้องการซิ่งซิ่งอย่างเดียวเลยพี่
เอ ออันนี้
นี่
แต่งพร้อมนะ
อ่า
ทิ้งได้เลย
เออ ไม่ต้องไปคิด
เติมน้ำมันอย่างเดียว
เออ เติมน้ำมันอย่างเดียว เหยียบคันเร่งออกไปได้เลย
ล้อ
เขาแต่งมาให้ลงตัวแล้ว
ล้อแม็กพร้อมพร้อมเบรกเบรกโก้
เออ สี่ประตูแคปโฟสีขาว ไม่ต้องไปคิดเยอะว่าจะไปแต่งยังไงต่อ เขาแต่งมาให้แล้วเพื่อนๆ มาแค่ตัวและหัวใจพร้อมกับเงินด้วยนะ มาพร้อมกับเงินด้วยนะ
อ่าแม็กพร้อมมีเบรกเบรกโก้
เออ คันนี้เพื่อนๆสวยสวยสวยเออ คุณวันที่แบบสวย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 อ่ะงูบอกว่าสวยจริง คันนี้มีกุญแจรีโมทหนึ่งดอก กุญแจธรรมดาหนึ่งดอกค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูผู้ครอบครองลำดับที่เท่าไหร่นะคันนี้ คันนี้ผู้ครอบครองลำดับที่ไหนถ้าเป็นรถมือเดียวอ่ะ เราจะมีลงในเงื่อนไข ผู้ครอบครองลำดับที่ไม่ต้องกังวลใครมือใหม่แบบ หลายมือแล้วมั้งพี่ไม่ยาก รถมือเดียวก็มีค่ะคุณพี่ คุณแม่คุณน้อง
เกรดเอด้วย
อ่ะคันนี้มอเตอร์ให้เกรด เอ ค่ะ เกรด เอ รถสวยนะ
ไม่หกหมื่น
ไม่หกหมื่น สวยค่ะ ปีสองพันยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ด
ปีสองพันยี่สิบเอ็ด ไม่หกหมื่นและรถเกรด เอ
อ่าเนี่ยเราจะบอกนะครับรายละเอียดว่าฝากระโปรงหน้ามีรอยไข
ไลฟ์สดไลฟ์กล้องไหมอาเจียมอ่ะ
อ่าในใบเกรดเราจะมีรายละเอียดบอกพร้อมนะครับลูกค้า ฝากระโปรงหน้ามีรอย ไขน็อตติดตั้งค้ำโชคมาอ่ะ เก็บสีหลังคาแผงกระบะข้างซ้ายเก็บสีขอบประตูขวากับสีกระเทาะฝาปิดกระบะท้ายบุบเปลี่ยนไฟท้ายมานี้นะครับเราจะมีแจ้งอยู่ในใบเกรดทุกคันนะครับลูกค้า
ละเอียดมาก คือละเอียดกว่านี้ก็ ก็ไม่มีแล้ว อย่างนี้เรียกได้ไหมคือละเอียดมากบางทีเอาจริงนะก็ขี้เกียจอ่านเพราะเยอะ แต่ก็เขาก็อยากจะบอกเราอะเนาะเพื่อนๆว่าโดนอะไรมาบ้าง คุณตาสามสองสองแปดห้าสวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆทุกคน แคปโฟสี่ประตูค่ะ มอเตอร์ให้เกรด เอ และไมล์หกหมื่นปีสองพันยี่สิบเอ็ดคันนี้มาพร้อมแม็กเป็นรถแต่งมาให้แล้ว ชมนี้เขาสวยเนาะชอบไฟท้ายเขาเนาะเพื่อนๆ
มีมีรถยนต์ประมาณแปดสิบเท่าไหร่นะ
แปดสิบเก้าสิบคันตีไปซะ เพื่อนๆพวกนี้มีรถยนต์ที่จะเข้าร่วมประมูลนะ ไม่ว่าจะเป็นเก๋งกระบะรถตู้ เอส ยู วี นะ เรามีทั้งหมดประมาณเก้าสิบคัน
มีเอาไผ่ สองพันเฮ้ย
มีออพาด
เวลไฟหนึ่งว่า
เวลอาออพาดออพาดหนึ่งเวลไฟหนึ่งนะ รถหรูเราก็มีนะคะ หรูในระดับแบบครอบครัวค่ะ ขับไปส่งลูกส่งหลานได้ คุณตูนสวัสดีจ้า เพื่อนๆพรุ่งนี้มาที่ลานของเรานะคะ บูมจะบอกว่า <laughs> บุมจะบอกว่าเราเปิดรับสมัครลูกค้าเป็นจำนวนมากค่ะ เน้นย้ำเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์นะ เขียนแคปชั่นให้หน่อยทางเราเปิดรับสมัครลูกค้าเป็นจำนวนมากด่วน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  เออ มาเป็นเพื่อนกับเราได้เนี่ยคุณผอสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผอคุณผอมาดูรถมา มีทั้งมอเตอร์ไซค์มีทั้งรถจักรยานยนต์ก็อันเดียวกันแหละ แล้วมีทั้งรถยนต์แต่ว่าเป็นรถมือสองที่ดูใช้งานมาแล้วนะ แต่บูมจะบอกว่าบางคันอ่ะ ก็เจ้าของเดิมก็ไม่ได้ใช้แบบสมบูรณ์สมบันเท่าไหร่ก็สภาพได้ ราคาได้กำเงินสดมาเข้าร่วมกับเรานะคะ เราพร้อมจะให้คำปรึกษาลูกค้าใหม่ดูรถไม่เป็นอ่ะ เรายินดีที่จะให้บริการเป็นอย่างยิ่งค่ะ อีอย่างวะ อันนี้คือชื่อลูกค้า เออ สวัสดีค่ะ ใกล้แล้วค่ะ เราจะไปแล้วนะ เราจะเป็นไทยแล้วค่ะเพื่อนๆอย่าลืมเราเปิดรับสมัครลูกค้าเป็นจำนวนมาก ปิดที่ปิดที่กูอีกแล้วใช่ไหม จะไปแล้วเพื่อนๆ ก่อนจะไป ขอทวนอีกรอบหนึ่ง วันพรุ่งนี้เรามีประมูลที่มอเตอร์ออคชั่น รถมอไซค์เริ่ม สิบ โมง รถยนต์เริ่ม สิบเอ็ด โมง รถมอไซค์สามร้อยกว่าคัน รถยนต์ เก้าสิบ กว่าคันค่ะ ราคาได้ซื้อได้กำเงินมาประมูลกับเรานะ ยินดีต้อนรับรับสมัครลูกค้ามากมายทั่วประเทศไทยไป